พิเศษสำหรับคุณผู้ชมครับ กับวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร บางจุดเรียกวัดราชาธิวาสวิหาร บางทีผมอาจจะเรียกวัดราชาธิวาสแต่สำหรับผมสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจกัน ไม่น่าจะมีใคร งงนะครับผมผมจะเรียกว่าวัดราชาครับ โดยประวัติความเป็นมาของวัดราชา เป็นพระอารามหลวงชั้นโท นะครับชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดสมราย นะครับแต่นิทานว่าสร้างมาแต่สมัยกรุงละโวหรือก่อนกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่รัชกาลที่สี่เมื่อครั้งยังทรงผนวดอยู่เคยเสด็จประทับที่วัดนี้ครับ ต่อมาเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วได้พระราชทานนามวัดว่าวัดราชาธิวาสซึ่งแปลว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา เป็นวัดอรัญญวาสีวัดแรกที่ก่อกำเนิดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย พระอุโบสถเป็นลวดลายเลียนแบบสถาปัตยกรรมขอม มีเสาพาลัยรอบพระประธานพระนามว่าพระสัมพุทธพันนี จิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถเป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกโดยใช้เทคนิคปูนเปียกจากฝีมือช่างเขียงชาวอิตาเลียน ศาลาการประเรียนมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นแบบทรงไทยสร้างโดยไม้สักทั้งหลังออกแบบโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ครับ โอเคขอบคุณครับ